ครับสู่แหล่งข่าวชาวใต้นะครับหน้ารายการพิเศษวันนี้ครบรอบ
ค่ะ
ห้าสิบสี่ ปีสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยสุราษฎร์ธานีแห่งนี้นะครับตั้งอยู่หกสิบหมู่หนึ่งตำบลขุนทะเลอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีก่อนหน้านี้ก็อยู่ที่หนึ่งสี่ห้าถนนดอนนกตำบลมะขามเตี้ยอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีครับวันนี้ย้ายมาอยู่ที่นี่แหละครับหน่วยงอม
ค่ะ
ก็เวลาเคลื่อนเดินทางกันมา ห้าสิบสี่ ปีเพื่อประชาชนในพื้นที่ภาคใต้ของเราครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมเป็นวันพิเศษเนี่ยการก่อตั้ง NBT ก็กว่าครึ่งศตวรรษนะครับถ้าเป็นข้าราชการนี่เกือบเกษียณแล้วแต่เราไม่เกษียณนะครับ
แชร์แล้ว ค่ะ
และที่ผ่านมามีการเปลี่ยนแปลงมีการยกระดับมีการพัฒนาเคียงคู่ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนปันปลื้อบ้างวันนี้ครับผ่านผู้บริหารหลายๆคนหลายๆฐานผ่านผู้ปฏิบัติผ่านนักจัดรายการมากมายในอดีตจนถึงปัจจุบันคงจะเล่ากันไม่หมดแต่ผู้ที่จะมาถ่ายทอดนะครับที่อยู่ในเหตุการณ์ในช่วงหนึ่งของสถานีแห่งนี้นะครับเรียกว่าครึ่งทางก็ว่าได้นั่นก็คือท่านศิรยศอาจอ่านอดีตประชาสัมพันธ์จังหวัดพังงาอดีตหัวหน้าฝ่ายข่าวของ NBT สุราษฎร์ธานีครับจะได้มาเล่าให้เราฟังนะครับและขอต้อนรับท่านหัวหน้าศิรยศอาจอ่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ท่านหัวหน้าครับสวัสดีครับ สวัสดีครับก็ต้อนรับเข้าบ้านเก้านะ
ครับ
<laughs> วันนี้ผมเกริ่นแล้วครับว่า ผ่านมาห้าสิบสี่ปีแล้ว NBT ของเรานะ
ครับ
ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยเรียกพ่อยัดเรียกพี่ยศแล้วกัน
ครับ
ค่ะ
ว่าเข้ามาประมาณปีไหนได้ครับเข้ามาทำงานที่นี่
ผมมาทำงานอยู่สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านและผู้ดำเนินรายการทางช่องฐานนะครับ
ครับ ครับ
ผมมาทำงานไปบัตรหน้าที่เป็นผู้ซื้อข้าวของ หมอก้นช่องสิบเอ็ดนะอยู่
ค่ะ
ช่องสิบเอ็ด
หน้าศาลากลางมาปีสามเก้า นะครับ
อืมช่องห้าสามเก้า
สองพันร้อยสามสิบเก้าก็มาไปบัตรหน้าที่เป็นผู้ซื้อข้าวนะครับเป็นผู้ซื้อข้าวกับบอกกข้าว
อืม
แล้วก็เป็นหัวหน้าข้าวรักษาการหัวหน้าข้าวและเป็นหัวหน้าข้าว ผลงานที่ภาคภูมิใจของช่องที่เป็ดสุราษฎร์ธานีตรงนั้นเราก็ได้ทำข้าวเครื่องบินตกได้รับรางวัล
อืม
อืม
ก็ได้ได้ทีมข้าวสมัยนั้นก็อดีตหัวหน้าข้าวก็ รองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์
เป็นหัวหน้าข้าวอ๋อตันพิยาเมืองเน่า
หัวหน้าก้อยหัวหน้ารอง พิทยาเมืองเราเป็นหัวหน้าหัวหน้าข้าว
เป็นหัวหน้าข้าว พี่ยศเป็นผู้ซื้อข้าวในสมัยนั้น
ผู้ถือข้าวบกข้าวนะครับแล้วก็ทีมงานก็พอเขตด้วยฐานสุภพงษ์เจ้าแหลน
อ่า อ่าครับ
นะครับ
อืม
ปัจจุบันก็ยังประชาชนอยู่
แล้วแล้วแล้วหลายๆคนนะครับไม่ว่าคุณทรงพลชินอารมณ์ คุณทศพิธอวรินทรเวช
อืม
ค่ะ
ครับ
และคุณดวงแซลมอนอ่า
นักเป็ดพูน
นาออยนาเพชรพูน
รุ่นนั้นก็เรียกดีมทีมเลยทีเดียว
ค่ะ
ครับอยู่กันหน้าศาลากลางอยู่กันโดยความรักนะ
<laughs> นะครับ อืม
ด้วยความสามัคคีและทีมงานฝ่ายช้างน้องๆที่เห็นอยู่ก็ยังอยู่กันหลายคนนะครับ
ค่ะ
อืม
สิ่งที่ภาคภูมิใจสำหรับรายการนี้รายการแหล่งข่าวเช้านี้เดิมนะ
ครับครับเอาเราถึงรายการนิดนึง
รายการแหล่งข่าวเช้าเดิมมาก่อนว่าเป็นรายการแหล่งข่าวเช้านี้
ครับ
มาก่อนมีเวลาช่วงของช่องที่เป็ดสุราษฎร์หรือว่า NBT เนี่ยจะมีเวลาช่วงช่วง
ครับ
ช่วงเช้ากับช่วงเย็น
อ่า
ช่วงเช้าจะทุ การท่าอะไรการถ่ายทอดบ่อยครั้ง
อ่าครับ
อืม
แล้วก็ทางกรุงเทพก็ให้รายการขึ้นมาเนื่องให้ให้เวลาขึ้นมาช่วงแปดโมงถึงเก้าโมง
ค่ะ
อืม
นะ แปดโมงถึงเก้าโมงก็เราก็นั่งคิดกัน ว่าจะรูปแบบเป็นหรือ
อืม
เราก็ได้แรงบันดาลใจช่วงนั้นก็เป็นราชวนีของ
ค่ะ
สมเด็จพระพันปีหลวง
ครับ
ว่าการอนุรักษ์ภาษานี่เป็นเรื่องของท้องถิ่นประเทศไทยไม่ใช่ภาษากรุงเทพเป็นภาษาของประเทศไทย
ค่ะ
อืม
นะครับผมก็เลยนำเสนอผู้บริหาร ก็ก็สรุปคงบอกว่าเป็นภาระของควายข้าว
อืม
นะควายข้าวก็ทำเป็นข้าวสรุปข้าวสรุปข้าวในพื้นที่ของแต่ละวัน เป็นภาษาภาคใต้ภาษาท้องถิ่นเร่ง
คือคือเรียกไงว่าก่อนหน้านี้เนี่ยรายการส่วนใหญ่ของเราจะเป็นภาษากลางหมด
ค่ะ
ภาษากลางหมดถึง
อืม
อ่า
ผมก็อนุรักษ์ให้เป็นภาษาขึ้นมา
ครับแต่ว่านายเอ็นว่าพี่ยศเอ็นว่าเนี่ยอ่าพระสวนีบอกว่าเราควรจะมีภาษาถิ่นด้วย
ค่ะ
ภาษาถิ่นครับ
ก็เลยเกิดรายการเล่งข้าวเช้านี้ขึ้นมา
แหล่งข้าวแหล่งข้าวเจ้านี้เป็นสรุปข้าวในพื้นที่ที่เราทำในพื้นที่ของจังหวัด
อืม
สุราษฎร์นะ
ครับ
ค่ะ
ชุมพร ระนองพังงาหรือภูเก็ตบางส่วนมานำออกอากาศแบ่งเป็นช่องช่วง
ค่ะ
ครับ
ช่วงแรกก็สรุปประเด็นข้าวนะประเด็นข้าวเสร็จ แล้วก็ไอ้ยิงสปอร์ตดีๆให้กับกองธานีแล้วก็มีการสนทนา ผู้ที่มาจะรวมรายการสนทนาได้ก็ต้องพูดใต้ได้เท่านั้น
อื
อ่าเล่งตายในตอนนั้น
ม
แหล่งข่าวเช้านี้ครับ
ในยุคนั้นนะครับ
ค่ะ
ในยุคนั้นเป็นภาษาใต้นะครับ ป่าแหล่งข่าวเช้านี้ก็วิวัฒนาการก็น่าชื่นชมนะก็วิวัฒนาการเรื่อยตอนนี้เป็นรายการ ไอ้ไอ้
แหล่งข่าวชาว
แหล่งข่าวชาว
แหล่ง
ใต้
ใต้
ข่าวชาวใต้
คือคลุมทั้งสิบสี่จังหวัดจากที่อยู่ภาคใต้ตอนบน
คือกลุ่มที่จังหวัด
ค่ะ
ครับ
ครับผม
อืม
ก่อนนั้นเขาให้เวลาของประชาสัมพันธ์จังหวัดด้วย
ค่ะ
ครับ
ให้เวลาประชาสัมพันธ์จังหวัดก็มีโครงการดีๆนะ คือรายการช่องที่เป็นสุราษฎร์หรือว่ารายการของท่านี่หน่วยงานของกรมประชาสัมพันธ์คือเราต้องการสนองตอบความต้องการของท้องถิ่น นะต้องการตอบสนองความท้องถิ่นในนโยบายรัฐบาล
ค่ะ
ครับ
กระทรวงทบวงทบวงกรมต่างๆแล้วก็จังหวัด ท้องถิ่นองค์อบจมั่ง
อืม
ค่ะ
เทศบาลมั่งอบตก็มีมั่งนะครับแล้วก็ จำได้ว่าทุกวันศุกร์ที่ผ่านมาว่าตอนนั้นนโยบายรัฐบาลก็จะ พูดเรื่องของ นโยบายยาเสพติดทุกวันศุกร์
ครับ
ค่ะ
จะให้ผู้ดำเนินรายการ นะเราก็ประสาน นับถอยหลังยาเสพติด ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบ
อืม สิบสี่
สี่สิบสี่เรื่อยมานะสำหรับรายการนี้ออกครั้งแรกเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่หน้าศาลากลาง
ครับ
ค่ะ
จองเอ็ดลังลังเดิมนะครับ
ก็หนึ่งพฤษภาที่จะถึงนี้ก็
ครับ
เอ่อครบรอบก็ยี่สิบเอ็ดปี
ยี่สิบเอ็ดปีครับเป็นรายการดีว่าก็ลมลุกคลุกคลานมานะ
อืม ครับ
วิวัฒนาการไปเลยนะคิดว่ามัน
ค่ะ
บางทีก็ประสานวิทยากรที่มาออกอากาศได้มั่งไม่ได้มั่งเบียวเรียกมั่งนะพูดภาษาอ่าพูดภาษาเบียวเรียกมั่งได้มั่ง
ครับ คนจัดแล้วครับคนจัดครับเปลี่ยน
คนจัดก็เปลี่ยนบางที
ยกเว้นอยู่สักคนหนึ่ง
บางทีคนจัดก็ติดภารกิจได้ก็เออนะนี่แต่เราก็มีการจัดสัญจรนะเมื่อก่อนรายการแหล่งข่าวจากนี้เราจัดสัญจรในชุมชนนะ ไปถึงจังหวัดระนองไปถึงจังหวัดชุมพรแล้วก็ในการชุมชนนะ
ค่ะ
งานวันเด็กก็เข้าว่าเคยไปจัดที่ที่งานเด็กช่วงซินามิ
จัด
อื
อ่าก็ไปจัดนะครับ
เนี่ย
ม
เราก็ผ่านเหตุการณ์ไล่การผ่านเหตุการณ์สึนามิก็ผ่านกัน
หลายเหตุการณ์เลย
ค่ะ
มานะครับ
การ
ค่ะ
ไปวิ่งซินามิกันมาเขา
<laughs> วิ่งกันมาแล้วนะ
อืม
ครับ
ครับนะ
ค่ะ
เอา
ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ปฏิบัติงานที่
อืม
NBT ก็ค่อนข้างยาวนานกันเลยทีเดียวแล้วก็ในฐานะที่เรียกได้ว่าเป็นผู้บุกเบิกก็ว่าได้
ครับ
อืม
ของรายการแหล่งข่าวเช้านี้ในสมัยก่อน
ครับ
มีเหตุการณ์อะไรที่รู้สึกประทับใจจนตอนนี้ก็ไม่ลืมไหมคะหัวหน้า
ก็ รายการแหล่งข่าวพอเอ่ยถึงรายการแหล่งข่าวจากนี้ผมจะเปิดถ้าว่ามาพักสุราษฎร์หรือว่าใน สุราษฎร์ชุมพร ระนองนะครับเมื่อก่อนที่เรามีเครือข่ายอยู่เนี่ย
อืม
เขาจะเปิด ทีวีที่พักเราจะไปบอกก็ว่า ช่องสิบเอ็ดก็มีนะไปเปิดจูนให้
อื
อ๋อ
ม
ด้วยนะ
อ๋อเปิดจูนติดไว้
เปิด
ค่ะ
ด้วย
จูนที่ได้ด้วยครับนี่นี่ก็ประวัติประวัติช่องสิบเอ็ดมีซ่อง
ครับ
ซ่องช่องใช่ไหม
ครับมีทูเอสดี
ค่ะ
ถือไว้ดีกับไอ้ช่องไอ้นี่สิบเอ็ดนะก็ทำกันนั่นนะครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็สร้างเครือข่ายด้วยมาก่อนเราสร้างเครือข่ายนะครับ
อืม
นะเราสร้างเครือข่ายด้วยนะภาค
ค่ะ
ครับก็มี
ภูมิใจกับรางวัลต่างๆที่ได้รับ
อืม
เป็นการสร้าง ศูนย์รวมให้กับท้องที่ท้องถิ่น
ครับ ครับ
ค่ะ
เนี่ยเนี่ยนี่มามีส่วนรวมก็ได้รู้จักว่ากรมประชาสัมพันธ์ก็ได้รู้จักไอ้ช่องสิบเอ็ด
ครับ
อืม
เมื่อก่อนเขาจะแทบจะไม่รู้จักเลยว่าช่องสิบเอ็ดจุกกันมันหรือ
ค่ะ
นะเขาจะนึกถึงสื่อลักสื่อกลางส่วนกลาง
อืม
อืม
แต่เราทำให้มีศักยภาพ เราทำให้เขารู้
ครับ
ให้ผู้บริหารตั้งแต่ผู้หวามาต้นเรื่อยมานะครับ
อืมนะครับ ก็ถือเป็นยุคกลางนะของหัวหน้าเพราะข้ามมาประมาณปีสามว่านะ
ครับ
วันนี้นี่เราก็เดินทางกันมาห้าสิบสี่ปีแล้ว
ครับ
ค่ะ
นะครับสิ่งที่เห็นวิวัฒนาการกับของสถานีเลยนะ
ครับ
อ่าความเป็นสถานีโทรทัศน์เนี่ย เรียกว่าได้อยู่ในเหตุการณ์ตั้งแต่มีการย้ายสถานีเคลื่อนย้ายมาพันธุ์พืชบ้างกับเราของฮิตนะ
ครับ มีการเคลื่อนย้ายมีการเคลื่อนย้ายหน้าท่ากลางมันก็กลาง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 คืนนะมา
ครับ
มาเดิน
ยกจานดาวเทียมเยอะๆเต็มถนนกันมาเลยทำไมนั้น
ยกย่านดาวเทียมมาเยอะๆมาครับ
อืม
อ่า
ครับแล้วมาอยู่ตรงนี้ก็มา เจอสิ่งซ่าราสัตว์งูมั่งนะครับกลางคืนที่มาขึ้นวงขึ้นเวนนะ
เรายังยังไม่นะ
มันยังไม่เออนะครับวิวัฒนาการเรื่อยๆมาก็มีการนะชื่นชมนะครับชื่นชมที่ว่าวิวัฒนาการของ
ค่ะ
หน่วยงานนะครับ
อืม
ว่าหน่วยงานกรมประชาสัมพันธ์ช่องเอส หรือว่า NBT นะครับมันควบคู่กับข้างบนวิทยุด้วย
ค่ะ
อืม
นะครับเมื่อก่อนก็
ส สวทสุราษฎร์ธานี
สวทสถานีนั้นนั้นก็จะได้มารู้จักมาทำกิจกรรมร่วมกัน
ครับ
ค่ะ
อืม
ในที่นี้เราเคยทำกิจกรรมสมัยก่อนก็เราทำกิจกรรมวันเด็กกันนะ
ครับ
เด็กกลางแรกเราก็
มากันมา
เรากันมาเราก็ไปดิวกับไอ้พันธมิตรอย่างไอ้อบตท้องถิ่น
คุณทะเลเทศบาลคุณทะเลครับ
เทศบาลคุณทะเล ก็งบก็มาเรามาช่วยไล่ๆหน่วยงานอบจอบจห้างบได้มาช่วยกันครับเคลื่อน มาเหตุผลที่ว่าทำไมต้องทำมันนั้นเพราะว่าให้เด็กเยาวชนได้รู้จัก
อันนี้
สถานี
สถานี
ได้รู้จักองค์กรเรา
ครับ
ได้รู้จักบุคลากรเรานะครับ
หัวหน้าก็เองก็ริเริ่มหลายๆกิจกรรมหลายๆอย่างนะที่
ครับ
ค่ะ
เราเห็นได้เกิดการพัฒนามามาจนถึงวันนี้มั้งครับวันนี้เนี่ยทีวีเราเปลี่ยนมาก เรียกว่าจากเราสิบห้าวันนี้เราขึ้นเป็นสามสิบสี่สิบรุ่นใหญ่เลยเพราะครอบคลุมทางพื้นที่สิบสี่จังหวัดภาคใต้นะครับยาวไปจนถึงสงขลายะลาด้วย
ครับ ครับ
ค่ะ
เห็นการเติบโตวันนี้ในฐานะคนกรมประชาสัมพันธ์คนของ NBT สุราษฎร์ธานีหรือว่าสถานีโทรทัศน์สุราษฎร์เนี่ยรู้สึกผันพืชบ้างครับนะครับ
ก็ดีใจและภูมิใจนะครับก็วิวัฒนาการไปเรื่อยก็อยากให้
ค่ะ
ทีวีนี้เป็นทีวีของท้องถิ่น
อืม
นะทีวีของส่วนราชการที่ว่าเชื่อถือได้
ครับ
ไม่ใช่เสนอข่าวสารที่ว่าไปตามกระแส เราต้องยึดหลักความถูกต้องหลักของวิชานิเทศศาสตร์มีจรรยาบรรณนะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่มาแก้ข่าวทีหลังเมื่อรายการทำ
ค่ะ
ทำเสนอข้อมูลข่าวสารบางบาง
นำทำไปก่อนแล้วก็มาแก้
ทำ
คอยมา
ทีหลัง
มาแก้ทีหลังนั้น
แก้ทีหลัง
อาจจะตั้งใจทำก็ได้
มันคือว่าเขาก็มีค่ายค่ายข้าวนะ
<laughs> ครับ อ่า
ค่ะ
ค่ายประเด็น
ครับแต่ก่อนเรา
แต่ว่าสร้างความอึดอัดให้กับหน่วยงานที่รับผิดชอบไหม
อืม
แต่ก่อนเรากับ
เราไม่ที่ผ่านมานะต่อไปก็คงยังไม่มีแล้วครับพอเราก็ยังนั้นอยู่ครับนะครับสิ่งที่
ไม่ ไม่มีครับ อืม
อืม
ภาคภูมิใจก็พอเรา มีคุณภาพคุณธรรมนะครับ
ครับ
ไม่สร้างความอึดอัดนะครับ
อืม
ไม่ใช่บางแห่งไปนะก็ก็ก็รู้ๆกันนะครับนะนำพูดได้นะครับ
ครับ <laughs>
ค่ะ
อ่า
อ่ะอันนี้ก็เป็นความรู้สึกค่ะถามพี่หนึ่งค่ะหัวหน้าว่าตอนนี้ค่ะมีความมุ่งหวังผันพรือกับรายการแหลงข่าวชาวใต้แหลงข่าวชาวนี้ที่เป็นภาษาถิ่นของสุราษฎร์ธานีของเราค่ะ
ก็เป็นเอกลักษณ์นะผมว่าเป็นเอกลักษณ์ตอนนี้เราไปทางเหนือทางบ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 างช่องส่วนกลางเนี่ยนะอย่ายกตัวอย่างก็อย่างบุประชาติ
ภาษากลางเอาภาษาถิ่นของเขาอืม
ภาษาถิ่นกันก็มีใช่ไหม นักข่าวพลเมืองบางแห่งมีไหมเห็นบาง
ครับ
อืม
ช่องมีไหมนักข่าวพลเมืองนั่นคือว่า ผมอย่างนึกว่าบางรายการนั้นมันอย่างรอเรียนของเรา
อืม
อืม
นะครับเราเราก็รายการเราไปทำตามรายการที่ว่าไปตามชุมชนต่างๆนะ
ครับ ถ้าเลยอายุของรายการเล่นข้าวแกเป็นหนังคุยหนังทอกเนี่ยน่าจะเกิดมายี่สิบกว่ายี่สิบปีเกือบยี่สิบเอ็ดปีแหละ
ครับ ปีสี่สี่
อ่าในสมัยก่อนนี่ต้องยอมรับว่ารายการข้าวที่หนังคุยแบบนี้ไม่มีนะ
นะ ไม่มี
ของเรา
อืม
ไม่มี
เป็นรายการเล็กๆของประเทศเลยเนี่ยนี่ความภาคภูมิใจ
ครับ
อ่
ว่าน่าครับ
คือว่าเมื่อ
า
อืม
ก่อนก็ว่าต้องเออเนอข้าวมันต้องแลกภาษาเมืองกรุงเทพภาษากลางยังไม่ผมบอก
ครับ ครับ
เนี่ยเอกลักษณ์ต้องภาษาไทยนี่ภาษาผมก็อยู่อีกฝั่งอันดามัน
ครับ
ค่ะ
นะนี่ภาษาสุราษฎร์ภาษาชุมพรภาษาระนองนะภาษาต้องทราบร่องกล้านคร
อ่า
ค่ะ
นั่นคือเป็นเอกลักษณ์นะครับการสื่อสารความ
อืมครับผม
ค่ะ
หมายเพื่อความภูมิใจนะครับ
ครับ
ค่ะ
คือว่า
สุดท้ายกับยายวันนาได้คว้าขอบคุณแฟนรายการที่ติดตามช่องสิบเอ็ดสุราษฎร์ธานีนะมายาวนานเข้าสู่ปีที่ห้าสิบสี่แล้วครับเชิญครับ
ครับ กับก็ก็พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านนะครับ ก็ขอบคุณที่ท่าน ติดตามสถานีแห่งนี้เป็นศูนย์รวมข้อมูลข่าวสาร ที่ถูกต้องนะครับฐานเหตุการณ์ไม่สร้างความอึดอัด ไม่ค่ายข้าว ทำเพื่อ ให้เป็นไปตาม นโยบายของ การช่วยเหลือของส่วนราชการของหน่วยงาน ไม่ว่าภาครัฐมูลนิธิองค์กรปกครองท้องถิ่นก็ขอบคุณแล้วก็ เป็นกำลังกำลังกายกำลังใจให้กับทีมงานน้องๆ เพื่อนเพื่อน ของกรมประชาสัมพันธ์ของ NBT ภาคใต้เรียกว่าตัวทัดสุราษฎร์ธานีอายุในอ้อมอกอ้อมใจของพ่อแม่พี่น้องตลอดไปนะครับ
ครับผมวันนี้ต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับท่านศิริยศอันอันอดีตประชาสัมพันธ์จังหวัดพังงาอดีตหัวหน้าข้าวของ
ค่ะ
NBT สุราษฎร์ธานีหรือว่าช่องเซตสุราษฎร์ธานี
ค่ะ
มากๆเลยนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับ
สวัสดี
ขอบคุณค
อ่า
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ที่สำคัญท่านเป็นคนที่ให้โอกาสเบาเกลี้ยงนะครับมีเบาเกลี้ยงได้ในวันนี้ครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ
่ะ อืม <laughs> ขอบคุณค่ะ
อ่า